สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
มานะเด้อพี่น้อง กินเมียงแหละแล้วก็สิเอา
เป็นยังอันนี้เพนม
โอวัลติน
โอวัลตินเนาะ
โอวัลตินกับเมียงทอดไปส่งให้ปู่กินน้ำพี่น้อง ไปค่ะ แล้วพี่น้องเมียงทอดก็อยู่ในกระตาหลดเลยจ้าพี่น้อง สิไปส่งให้พ่อปู่เพิ่นกินน้ำจ้าพี่น้อง เพื่อนพ่อเฒ่าก็อยู่ในบ้านพี่เด้อจ้าพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
มาหอดแล้วเด้อจ้าพี่น้อง
ยังเอามาให้ปลาเทานี่ฮะ
เมียงทอดกับโอวัลตินมาให้พ่อเฒ่ากินจ้าพี่น้อง
เอากินกิน
กินเลยแบบนี้ มาเด้อพี่น้อง
ยับไปปลาเทาถึงบ่
พ่อเฒ่าเทิงบ่พ่อเฒ่า
เออยับไปเออ
บ่บ่
ยับเข้าเข้มยับเข้า
ใส่ไก่ ชิ้นหมูจะกินได้บ่
เออ
หมู หมูหมูจับมันนี่
ยื้อเอายื้อเอา
มันมีแก้วนี่
เด้อผักพันเด้อผักพันก็มี
พูดอีกนิดนึงเจ้า
ผู้นี้อ่าน้องคอนเองเด้อจ้าพี่น้อง
สบายดีเด้อ
นี่ก็มีแต่ร้านตัวเองเด้อจ้าพี่น้อง
โอ้ยมันก็เป็นว่า
นี่ก็เป็นเฮือนใหญ่เด้อจ้าพี่น้องเฮือนของพ่อน้องคอนเองเด้อจ้าพี่น้อง มักโมดาบาวพี่น้องเพิ่นปลูกไว้ขาย <laughs> สวนใหญ่เลยพี่น้องอยู่นะ เพิ่นปิดมาไหวเลยพี่น้องอันนี้เอาไว้ขาย สิกลับไปเด้อจ้าพี่น้องวันนี้ถ้าเมื่อทางต่อใหม่อยู่ดินไอ้กุ้งจ้าพี่น้อง เมื่อยเด้อพ่อเฒ่า <laughs> เมื่อยเด้อจ้าพี่น้อง มาหอนเฮือนแล้วเด้อจ้า แม่สบายดีพี่น้องแน่
สบายดีพี่น้อง
ไปส่งเมียงถอดให้พ่อเฒ่ามาหอดเลยเด้อจ้ากะสิไป ทางต่อใหม่อยู่เฮือนไอ้กุ้งเด้อจ้าบัดนี้ ไปกับอีแม่จ้าพี่น้อง
เห็นพ่อเฒ่าลูก
เห็นเลย เพิ่นกินอะไรเด้ กำลังขับรถไปเด้อจ้าพี่น้อง เฮือนไอ้กุ้งกับเฮือนน้องคอนก็ไกลกันเติบเด้อจ้าพี่น้อง
บ้านต่างกัน แม่ก็อยู่บ้านโพไซ น้องกุ้งกับพนมไซ
แม่นคนละบ้านจ้า ขอทางแหวเด้อจ้าพี่น้อง
ไปแล้ว
<laughs> เพิ่นว่าไปเฮือนใหม่บ่เพิ่นว่า อันนี้ก็เฮือนแม่เฒ่าเด้อพี่น้อง
คือกับเป็นนมมาตอนเฒ่าแล้วนะคะ ยากหลาย
คนเต็มเลย
เต็มเลยบ่แหวแล้วไปเลยนะครับ ไกลพี่น้องเอ้ย ดินลูกชายอยู่สดบ้านโห ไม่ได้บ่มีดินให้ลูก อยู่ไกลก็เป็นได้ให้ได้เอาและลูกก็ได้ เดินไฟก็ยังบ่มีได้เนาะ
บ่มี
แม่ก็ได้ดินไกลเลยให้ลูก คือที่ตนลูกอยู่ ได้ดินหน้าทางลูกกับบ่หลายพอๆกัน ได้อยู่ส่วนบ้านเลยบอกกู น้องอนนท์ที่บ้านแลนแถวเดินแล้วที่นั่นน่ะล่ะ
อ๋อเด้อเด้อจ้าพี่น้อง ได้ปินนาใช้กันก็เฮ็ดเงินคือกันพี่น้อง อ๋อเด้อเด้อจ้า อ้าเพิ่นเฮ็ดบอนหนังพี่น้อง <laughs> งามอีหลี อีพ่อบ่เห็นแม่ โอ้งามอีหลี พอดีโฮมเย็นเลยพี่น้องในต้นกระบอกน้อย <laughs> เฮือนทางนาก็เพิ่นก็เฮ็ดคือเฮือนคือกันเด้อจ้าพี่น้อง <laughs> ถ่ายไปทางพี่เด้อเพิ่นว่า
ถ่ายเอาผู้บ่าวแน่เพิ่นว่า
<laughs> แม่เพิ่นซื้อกาแฟนมมากินนำพี่น้อง
เย็นแดดเจ้าก็เอาผ้าแล้วลูกแม่เอาเสียม
ไป
ตั้งไว้นี่ก็ได้ฮะ นางคอนกับพ่อเด้อมาอนามัยเดิน ให้บ่กุ้ง ซับต่อมันพี่น้องซับหุ่นกกไม้ขึ้นหลาย พากันซับแดดและแม่ก็นั่งอยู่ห่มได้นี่ถ่ายเป็นมือกล้องให้ลูกสาว <laughs> นั่งอยู่ห่มพี่น้อง ถ่ายให้พ่อกับลูกพากันซับแข่งแดดอยู่พุ่นแหละ ส่วนลูกชายเท่ากุ้งกับเมื่อแล้ว ลูกหลานไห้เด้ลูกเพิ่นไห้ ซับไปนี่แหละพี่น้องเอ้ยได้เฮ็ดซอยลูกแต่วันเสาร์วันอาทิตย์เท่านั้นแหละ ส่วนวันจันทร์ฮอดวันศุกร์กะเข้าการและขายเครื่องน้องคอนเพิ่นกะ เข้าโรงเรียน เบิ่งบ่อนพ่อซอยไม้เนาะ โอ้โหเพิ่นซอยไม้ไม้แบบให้ลูกเพิ่นซอยไม้แบบให้ลูกเลยพี่น้องพ่อก็สุดยังให้ลูกแล้วเฮือนซานพ่อกับแม่ก็บ่มีแนวสิซอยลูกจะเฮ็ดได้ใดมีแต่ดินตอนเดียวนี่แหละมอบให้ลูกก็กว้างเติบเลยพี่น้องดินก็ดินแต่ซื้อแต่เท่ากุ้งยังน้อยๆเท่ากั้งได้ปีปลายดินตอนนี้ซื้อนะแล้วก็ตอนนี้เท่ากุ้งก็มีครอบครัวและแม่ก็บ่มีหยังให้มีแต่ดินตอนนี้ละให้ลูกก็ห้าสิบคูณหกสิบผู้ได้พี่น้องกว้างเติบได้มอบตัวนี้ละให้ลูกสบายดีอีกแน่ <laughs> สบายดีตอนแดด
สบายดีพี่น้อง
ทางป่าทางดงให้ลูกให้เท่ากุ้งพนหกพี่น้องเพื่อเพื่อชีตั้งเฮือนแล้วนะก็พอแห้ง
แล้วมันเกิดมันลายเลยมัน
คอยเฮ็ดคอยไปพี่น้องเอ้ยอยู่ไกลบ้านไกลเมืองได้อนี่เฮือนลูกชายอยู่ซอกหลีกหมู่เลยพื้นไฟก็ยังบ่มีโอ้น้องคอนซับหญ้าซับยุงให้อ้ายแดดคอยเฮ็ดลูกเอ้ยแดดแล้วก็เช้าพักผ่อนก่อนนะลูกเด้อ
สบายดีพี่น้อง
สบายดี
กาทางชีแล้วเด้อจ้าพี่น้องกาคลิปนี้กะขอลาไปก่อนเด้อจ้าพี่น้องผากเด้อศอกนอกคอนสวรรค์จ้าพี่น้องผากเด้อจ้า
ฝากลูกในเด้อพี่น้องคอนนางคอนสวรรค์น้องคอนสวรรค์เนาะ
น้องคอนสวรรค์เคสาม
ฝากในเด้อฝากติดตามในเด้อ
ผากเด้อพี่น้อง
ฝากเด้อพี่น้องเด้อฝากติดตามลูกเด้อพี่น้องทุกคนทุกคน
เอ็นดูปูนาลูกสาวเลยเด้อบ๊ายบาย